นี่เราจะมองเห็นใบไม้ปลิว แล้วก็จะมองเห็นปราสาทนะคะ โอ้โชคดีมากจะเห็นรถไฟหลายขบวนเลยวันนี้ ตรงนี้เป็นเป็นวิวที่สวยมากๆเลย เป็นทางเดินระนาบแม่น้ำไรน์นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไทยที่อยู่เมืองไทยและเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ วันนี้สาพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองBacharachนะคะ เมืองนี้จะมีสองฝั่งเนาะอ่าสาจะพาเพื่อนๆเดินที่สวนสาธารณะ ซึ่งติดกับท่าเรือนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับแม่น้ำไรน์นะคะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวสาจะไปทำข้างในเมืองนะคะ แต่ว่าทำเป็นสองคลิปนะคะ เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองที่สวยมากๆ ต้องแยกคลิปถ่ายนะคะ ถ้าถ่ายคลิปเดียวมันจะยาวไปเนาะ สวนสาธารณะ อ้า เห็นรถไฟรถไฟ สวยมาก สวยมาก เราเคยเห็นในมิวสิกวิดีโอหลายๆมิวสิกนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาสัมผัสของจริงตื่นตาตื่นใจมาก สวยจริงๆ เนี่ย ว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆ อืม รถไฟ รถไฟ โอ้ สวยมากเลย นี่จะเป็นทางข้ามแล้วนะคะ ว้าว ตรงนี้จะสวยมาก โอ้ ตรงนี้สวยมากเลย โอ้ ต้นนี้คล้ายๆต้นโพบ้านเรานะ เนี่ยค่ะ สวยมาก โอ้ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเคิร์นนะคะ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้สวยมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ จะมีม้าให้นั่งด้วย หนาวสิ คือค่ะ เฮ้ย สวยมากเลย นี่เรือเทียบนะคะ ว้าว สวยมาก สวยมาก โอ้ สวยมากค่ะตรงนี้ อ๋อ อยู่ไกลนะคะรถไฟ ว้าว สวยมาก ตอนนี้อากาศหนาวมาก มันอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ อันนี้คือแม่น้ำไรน์นะคะเพื่อนๆ จะเป็นท่าเทียบเรือเนาะ อันนี้จะเป็นเรือท่องเที่ยวเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีม้าให้นั่งด้วย โอ้ บรรยากาศตรงนี้สุดยอดเลย นี่รับผู้โดยสารขึ้นเรือกันแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเลย ได้ดูตรงนี้ ไม่ใช่แล้ว มันมีลมค่ะเพื่อนๆหนาว จะให้ดูบริเวณตรงนี้นะคะ โอ้ ตรงนี้สวยมากเลย อ่า จะมีท่าเรือไปหลายเมืองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะคะ นี่ค่ะ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีผู้โดยสารเท่าไหร่ อืม ตรงนี้สวยมาก จะให้ดูตรงนี้นะคะ ว้าว สวยมากค่ะ สวยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ อากาศหนาวมาก <laughs> มันอยู่ใกล้เขาค่ะ ว้าว มือสั่นเลย หนาวมาก นี่คุณชาย ตอนแรกบอกไม่หนาว พอมาอยู่สถานที่จริงหนาวค่ะ เอ่อ ตรงนี้สวย เป็นวิวที่สวยนะคะ อันนี้สาถ่ายข้างนอกเนาะ เดี๋ยวในเมืองจะสาจะถ่ายอีกคลิปนึงเนาะ นี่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  โอ้ โชคดีมากจะเห็นรถไฟหลายขบวนเลยวันนี้ อ๋อ อืม ตรงนี้วิวสวยมาก นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ว้าว รีแลกซ์นะคะ นี่สาจะให้เห็นวิวเนาะ แต่ลมแรงมากค่ะ มันอยู่ในซอกเขานะคะ เพราะว่ามันจะมีภูเขาทั้งสองด้าน และด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำไรน์เนาะ มันเป็นช่องลมพัดพอดีเลย หนาวมากๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ ตรงนี้สวย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อืม สวยมาก สวยมาก โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็น เป็นวิวที่สวยมากๆเลย สามไม่ได้มาตรงนี้ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ตั้งแต่หน้าร้อนเนาะ นะคะ น่าจะสามเดือนนี่ค่ะ โอ้ วิวตรงนี้สวย แต่ลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นจะเป็นทางเดินนะคะ เป็นทางเดินด้านหน้าแม่น้ำไรน์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น่าถ่ายรูปเนาะ คนถ่ายไม่รู้เดินไปไหนละ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย เป็นสวนสาธารณะที่สวยมาก อันนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวตามสาเดินไปบริเวณรอบๆเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจสวยมาก แต่ละเมืองช่วงนี้กำลังสวย อืม นี่ค่ะ โอ้ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่จะเป็นทางเดินตรงนี้เนาะ เห็นไหมสาบอกว่าถ้ามันมีแดดนะคะ ถ้ามีแดดแล้วก็มีลมเนาะ แล้วใบไม้มันร่วงลงมานะ ถ่ายภาพแล้วมันจะสวยมากเลย เนี่ย จะมองเห็นทัศนียภาพ ตรงนี้ก็ โห บริเวณนี้สวยมากค่ะเพื่อนๆ เราจะมองเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเดิน นี่ค่ะ ทางนี้จะเป็นทางเดิน แล้วก็จะมีม้าให้นั่งด้วย จุดชมวิวนะคะ โอ้ นี่นี่นี่ อ๋อ นี่ค่ะ ช่วงตรงนี้จะเป็นช่วงที่สวยมากเลย นะคะ